สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะคะ วันนี้หมอควีนได้นำลายมือของ FC จากทางบ้านนะคะ ที่ส่งภาพมาให้มาวิเคราะห์ลายมือกันนะคะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูกันค่ะ ลายมือด้านซ้ายของท่านผู้ชายนะคะ ท่านนี้นะคะจะมีเครื่องหมายกากบาทที่หมอควีนได้ทำมาร์กสีดำไว้เป็นจุดๆนะคะ ด้านซ้ายนะคะ ความหมายของลายมือนี้ ผู้มีดวงลายมือนี้ เส้นชะตาชีวิตนะคะก็คือเส้นอายุไขนะคะ ซึ่งหมอควีนจะทำนายตามศาสตร์ของหมอควีนเองแล้วกันนะคะ โอเคค่ะท่านเจ้าของลายมือนะคะ จะเป็นคนที่มีอายุนะคะค่อนข้างยืน อายุยืนนั่นเองนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ลายมือเส้นมาร์กกากบาทนี้นะคะ ยาวไปจนสุดตรงระหว่างนิ้วนางกับนิ้วก้อย ก็คือมีอายุค่อนข้างที่จะอายุยืนนะคะ อยู่ได้หลายๆปีเลย ก็อยู่ที่ประมาณนะคะ 80-90 ปีเลยทีเดียว แต่ต้องมาดูกันว่าตรงมาร์กกากบาทเนี่ยนะคะ เครื่องหมายกากบาทเนี้ยจะมีเส้นคมชัดชัดเจนยาวไปจนสุดจนถึงระหว่างนะคะนิ้วนางและนิ้วก้อยหรือไม่นะคะ ต้องมารอดูกันเพราะว่าเส้นลายมือของทุกๆคนนะคะ แต่ละปีเนี่ยก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปทุกๆปีให้ท่านผู้ชมลองสังเกตดูแล้วกันนะคะว่าปีนี้เส้นลายมือของท่านเป็นแบบนี้ ท่านจะจำได้ก็ต่อเมื่อท่านเนี่ยถ่ายรูปเอาไว้ดูนะคะ ทุกๆปีเลยมันเส้นจะเปลี่ยนไปเส้นจะเปลี่ยนได้ยังไงหมอควีนเส้นเปลี่ยนได้ด้วยจากผลบุญและผลกรรมที่ท่านกระทำค่ะนะคะ มันจะเปลี่ยนไปบางคนจากตกยากชีวิตตกอับ ติดขัดทำมาหากินไม่คล่องทำมาหากินไม่ขึ้น ดูมีแต่อุปสรรคไปหมดนะคะ หรือว่าทำคุณคนไม่ขึ้นอะไรก็ตามแต่เจออุปสรรคต่างๆ นานาสารพัดเลย เมื่อนะคะสะสมบุญบารมีด้วยการนะคะปฏิบัติธรรมถือศีลทานศีลภาวนาให้ครบนะคะ ครบบ้างไม่ครบบ้างไม่เป็นไร ไม่ต้องเคร่งเกินไปนะคะ พอดีพอเหมาะพอควรอยู่ในกลางๆนั่นเองนะคะทำได้เท่าที่ทำอย่าหักโหมเกินไปอย่าเคร่งตนเองจนเกินไปจนทำให้เครียดกังวลทำเมื่อมีโอกาสมัน รักษาศีลทานภาวนาอยู่เป็นนิจนะคะแจกทานบารมี ทำสมาธิสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาจิตบ่อยๆและขอขมากรรม ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็รวมถึงการคิดดีทำดีของท่านจะทำให้เส้นชะตาชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดีได้นะลองสังเกตดู อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ผู้ที่ทำเท่านั้นลงมือทำเท่านั้นถึงจะเห็นผลนะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังครั้งนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะเมื่อลายมือของ ท่านนี้นะคะที่เส้นลายมือเนี่ยมีเครื่องหมาย กากบาทคมชัดและชัดยาวไปจนสุดถึงระหว่างนะคะ นิ้วนางนิ้วก้อยนะคะ ก็จะมีอายุที่ยืนมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นดีขึ้นนั่นเองนะคะแต่ว่าเส้นลายมือบ่งบอกว่าเจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดมากแล้วก็มีเรื่องราวให้ทุกข์ใจ เกิดที่นี่ได้ดีที่อื่นขออภัยค่ะเกิดที่นี่ได้ดีที่อื่น หรือความหมายอีกอย่างก็คือมีช่วงชีวิตวัยเด็กที่ลำบากนะคะชีวิตติดขัด ครอบครัวอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เพียบพร้อมสักเท่าไหร่นะคะ แต่ลายมือในช่วงของ เส้นวาสนาเป็นเส้นวาสนาที่สั้นนะคะเส้นวาสนาที่ขาด ดังนั้นเนี่ยเส้น วาสนาติดกับเส้นชีวิตเนี่ยเป็นเส้นที่ไม่ชัดเจนและมีเส้นที่ขาดตอนจะต้อง เพียรพยายามค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะต้องมีความวิริยะอุตสาหะมีความอดทนขยันหมั่นเพียรอยู่เป็นนิจแล้วก็เหมือนที่บอกค่ะรักษากรรมดี เอาไว้ดวงชะตาถึงจะ หนุนนำนะคะทำให้พบสิ่งที่ดีๆนะลักษณะมือซ้ายเรามาดูที่มือขวากันค่ะลายมือมือขวาเนี่ยจะเป็นสามเหลี่ยมนะคะขุมทรัพย์ สามเหลี่ยมขุมเหลี่ยมขุมทรัพย์นะคะโอเคค่ะแม้ว่ามือซ้ายจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแต่มือขวาจะมีทรัพย์สมบัติพัสถานเป็นของตนเมื่อบั้นปลายชีวิตก็คือ จะมีกินมีใช้เหลือกินเหลือเก็บถึงไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่านะคะก็จะมีเขาเรียกว่ามีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือในช่วงบั้นปลายชีวิต พอมีพอกินพอเก็บนะคะหรือ อาจจะมีลาภลอยแบบฟลุกๆนะคะด้วยอานิสงส์ผลบุญที่กระทำลายมืออวบอุ้มความหมายก็คือนะคะจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีสุขภาพดีไม่เจ็บไข้ได้ป่วยสักเท่าไหร่ตอนเด็กอาจจะเจ็บป่วยแต่โตมาเนี่ยถือว่าสุขภาพค่อนข้างดียกเว้นนะคะโรคไมเกรนโรคเครียด ตรงนี้นะคะหรือ อาจเป็นซึมเศร้าได้ ก็ต้องระวังนะคะเพียงแต่ว่า ภาพโดยรวมถือว่าค่อนข้างดีในด้านมือขวานะคะ มือขวาเนี่ยจะเป็นมือที่รับทรัพย์ ดังนั้นนะคะ ได้เงินมาก็ใช้มือขวาในการเก็บเงิน เก็บทองใส่กระเป๋านะคะ มัน เรียกว่า ใช้ความระมัดระวังในการคิดและตัดสินใจให้ดีๆค่ะ เพราะว่าเส้นลายมือเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยน ชะตาชีวิตเจ้าของดวงชะตาได้เช่นกันเนาะ เจ้าของเส้นลายมือค่ะ เหมือนที่หมอควีนบอกเบื้องต้นนะคะว่า คนที่มีเส้นลายมือที่ขาด หรือว่า เส้นลายมือที่ไม่สมบูรณ์ก็ตามแต่หากท่านนะคะรักษาศีลทานภาวนา สร้างกรรมดี คิดดีคิดบวกนะคะ แล้วก็ หมั่นสวดมนต์ภาวนาทำสมาธิ ปฏิบัติตนนะคะ รัก ในตัวตนของท่านเอง ดูแลสุขภาพกายสุขภาพจิตให้ดีแล้วก็นะคะ สิ่งใดที่คิดปรารถนาไว้ก็จะกลายเป็นจริงในไม่ช้านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับ สิ่งที่ ท่านกระทำนะคะ เหมือนที่บอกว่าลิขิตฟ้าหรือจะมาสู้มานะตน เส้นลายมือเป็นแค่องค์ประกอบส่วนหนึ่งในชีวิต แต่ไม่ได้หมายความว่าหากท่านมีนะคะ เส้นวาสนาเส้นรวย เส้นโชคลาภ เส้นขุมทรัพย์แล้วจะต้องรวย จะต้องมีวาสนาดี เฉกเช่นดังเส้นลายมือ แต่ก็นะคะ มีส่วน ของความเป็นไปได้และเป็นองค์ประกอบอยู่ในที่ระดับนะคะ หมอควีนให้ประมาณ 35-40 บางท่านก็อยู่ระดับที่ 45-50 นะคะ แต่อีก 50 เนี่ย ตัวท่านเป็นผู้ลิขิตชะตาชีวิตตนเอง เลือกที่จะทำ เลือกที่จะเป็น เลือกที่จะสำเร็จ เลือกที่จะร่ำรวยได้นะคะ ก็เหมือนที่บอกนะคะ การสักลายมือก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ไม่สามารถเปลี่ยนเนื้อแท้จิตใจนิสัย ตัวตนที่แท้จริงของคนที่เป็นเจ้าของลายมือได้นะคะ มันจะต้องเป็นองค์ประกอบ ที่เชื่อมโยงกันด้วย ดังนั้นเนี่ยนะคะ เหมือนที่บอกค่ะ ศีลทานภาวนา การปฏิบัติธรรมนะคะ การรักษากรรมดีจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ โอเคค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ เจ้าของเส้นลายมือนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสมีลาภลอยเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็มีรูปปลาอยู่บ้าง แต่ว่าไม่ชัดเจนเท่าไหร่ มีรูปดอกบัวก็คือเป็นคนที่ ในด้านหมู่เช่นกัน ก็คือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ แต่มักจะอาภัพในเรื่องของเรื่องราวของ ความรักหรือการไว้ใจเชื่อใจคน จะมีไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นเส้นของ ความไม่ค่อยสมหวังหรือว่าผิดหวังนะคะ จากช่วงวัยรุ่นมา จนถึงนะคะ ช่วงกลางๆนะคะ ชีวิตก็ ผ่านมาเจอทั้งคนดีและคนไม่ดีนะคะ แต่ก็สามารถสะสมบุญบารมีได้นะคะ เส้นของความสำเร็จ ต้องสู้ต้องลุยด้วยตนเองถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ เส้นอื่นๆ เส้นวาสนาขาดนะคะ แต่ก็ต้องมารอดูกันอีก 5 ปีถึง 7 ปีว่าเส้นวาสนาของท่านจะมีความเป็นไปได้ที่ยาวขึ้นไหมหาก ทำลงมือทำตามที่หมอควีนให้คำแนะนำไปนะคะ แล้วก็หมั่นขอขมากรรมบ่อยๆ ต่อเจ้ากรรมและนายเวรเพราะมีเส้นของการอาฆาตจากสรรพสัตว์บางอย่างนะคะ พื้นฐานดวงชะตาของเจ้าของดวงชะตาเขาเรียกว่าถ้าไม่ทำก็ไม่รวยนะคะ จะต้องลงมือทำแล้วก็มีความเชื่อมั่นศรัทธาต่อตนเองและต่อครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะคะ หากท่านเชื่อว่าชีวิตท่านคู่ควรกับความสุขความสำเร็จท่านก็จะคู่ควรค่ะ แต่ขอให้ท่านเนี่ยอย่านะคะ อย่าท้อแท้ อย่ากรนบ่นด่าหรือต่อว่าตนเองว่าดีไม่พอ หรือว่าไม่มีวาสนาใดๆนะคะ ต้องลงมือทำบางสิ่งบางอย่างถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ภาพจาก FC ทางบ้านนะคะ ขอบคุณลายมือของคุณรินนะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์ภาพลายมือมา ให้หมอควีนได้นำมาวิเคราะห์ดวงลายมือ อาจจะตรงและไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ทั้งหมดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ